สวัสดีครับมาแล้วครับผมสำหรับลัคนาราศีตุลนะฮะวันนี้นะครับผมโค้ชนัทนักออกแบบตัวเลขเรามาดูในพื้นฐานของลัคนาราศีตุลประจำวันที่ห้าเมษายนจนถึงวันที่สี่พฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามดูกันแบบเต็มๆ detail on detail กันแบบเต็มๆไปเลยนะโอเคมาถึงตรงนี้นะครับ อ่ายังไงก็ตามแต่นะฮะเราจะดูในเรื่องของพื้นฐานในทางด้านการเงินนะฮะการงานนะครับสุขภาพความรักครอบครัวทั้งคนโสดและคนไม่โสดเราดูทั้งหมดนะครับผมกับคอนเทนต์ที่ชื่อว่าดูดวงอยู่บ้านช่วยชาติดีกว่านะครับผมดังนั้นนะฮะใครปรึกษาปรึกษาส่วนตัวนะครับ ไลน์ at sign หรือ number มานะครับผมโอเคฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ขอบคุณนะฮะไส้กรอกเยอรมันโฟกเฟสครับขอบคุณนะฮะกิวทูโกร้านเนื้อย่าง Delivery นะครับ และขอบคุณนะครับขอบคุณออตเทอรี่นะฮะร้านสะดวกซักยี่สิบสี่ชั่วโมงและสเปรย์ลาฟาปวดเมื่อยใช้สเปรย์ลาฟานะครับผมโอเคไปเลยนะฮะ ไลน์ at sign สเปรย์ลาฟานะครับหาตัวแทนได้เลยครับตอนนี้มีตัวแทนมีโปรโมชั่นให้คุณเพียบเลยนะโอเคมาดูกันพร้อมๆกันเลยครับผม ในลัคนาของราศีตุลนะฮะลัคนาราศีตุลประจำวันที่ห้าเมษายนจนถึงวันที่สี่พฤษภานะครับดังนั้นในพื้นฐานในมิติแบบนี้เราดูกันแบบ on detail กันเต็มๆทั้งหมดเลย ถ้าพร้อมมาแล้วนะฮะรบกวนนะครับเข้ามาใกล้เลยนะเรามาดูกันพร้อมๆกันเลยนะฮะสำหรับในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นแบบไหนตอนนี้นะครับเรียกว่าหน้าที่การงานของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมีความโดดเด่นคุณสามารถจัดการได้ทุกอย่างตอนนี้บอกตามตรงถ้าคนราศีตุลไม่ทำอะไรถือว่าช่วงลำบากนะตอนนี้ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างแล้วสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้จากตอนนี้ด้วยมันอาจจะไม่เห็นเม็ดเงินตั้งแต่ตอนนี้แต่ในระยะยาวคุณบอกตรงว่าคุณสวนทางกับชาวบ้านแน่นอน คุณสวนทางกับชาวบ้านแน่นอนขอให้มีปัญญามีสตินะครับคิดว่าตัวเองมีความสามารถอะไรนะฮะคุณสามารถทำได้ทำสามารถทำงานหาเงินได้ในช่วงเวลานี้สามารถมีโอกาสเลยนะ คิดไม่ออกนะครับคิดไม่ออกคือคนโง่ครับคิดไม่ออกคือคนโง่ดังนั้นทำให้ตัวเองฉลาดต้องทำให้ตัวเองมีสติก่อนนะครับตีโพยตีพายไม่เป็นผลดีนะครับดังนั้นยังไงก็ตามแต่ทำให้ตัวเองมีสติคุณจะเป็นคนฉลาดและคุณจะทำงานทำมาหากินได้ในชีวิตนี้ได้อย่างตลอดชีวิตเลยดีมากๆผมอวยพรให้คุณทุกคนนะครับสำหรับลัคนาราศีตุลนะฮะ มาตีโพยตีพายว่าโอ้ยสวนทางมันไม่เห็นได้เลยไม่เห็นได้คือคนโง่ครับคนฉลาดนะครับเขาไม่มานั่งตีโพยตีพายเขาทำเลยนะครับทีนี้เรื่องการเงินครับ การเงินเนี่ยเมื่อการงานมันมามันมาดีการเงินมาต่อมาเลยชิลหาเงินได้ได้เรื่อยๆได้หลายช่องทางสำคัญเลยครับมีเรื่องของเกณฑ์การใช้เงินมีแต่เกณฑ์การใช้เงินจะ balance และทำได้ดีถึงขนาดมีเงินเก็บเลยนะ การเงินมาค่อนข้างดี ทีนี้จะไปโฟกัสหาคุณเป็นผมบอกตรงว่าคนลัคนาราศีตุลจะเป็นเจ้าแห่งโอกาส เจ้าแห่งโอกาสคือมองหาตรงไหนก็เห็นเม็ดเงินไปตลอดตอนนี้บอกตามตรงราศีตุลแม่งตกมันเยอะแล้ว มา rise up ในช่วงเวลานี้ไปเลยเห็นความคิดเห็นแนวคิดเห็นแนวทางผมบอกตามตรงครับพื้นฐานคุณดีแน่นอนนะครับผมในเรื่องการเงินด้วยโอ้อวยพรเอาใจช่วยด้วยนะ ดีจริงๆครับทีนี้มาในมุมของสุขภาพครับสุขภาพเรื่องราวสุขภาพเป็นยังไงสุขภาพตอนนี้นะฮะมีห่วงครับระวังเรื่องโรคติดต่อเนี่ยแน่ๆลัคนาราศีตุลเพราะมันมีเกณฑ์ของการเดินทางมันมีเกณฑ์ของการออกไปอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับดังนั้นผมบอกตรงว่า ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะเดินทางบ้างแต่ไม่ได้ไม่หมายถึงว่าทุกเคสนะแต่สุดท้ายแล้วมันจะมีการปฏิสัมพันธ์ของคน เรื่องที่น่าห่วงที่สุดคือ คุณแข็งแรงจริงแต่อยู่ในภาวะความเสี่ยง ฟังนะครับสุขภาพแข็งแรงจริงแต่อยู่ในภาวะของความเสี่ยงจะมีปัญหาดังนั้นมีปัญหาว่าทำให้เกิดการจิตตกทำให้เกิดการที่ว่ารู้สึกตัวเองไม่ปลอดภัยดังนั้นต้องป้องกันตัวเองให้มากแล้วคุณจะอยู่รอดนะครับผมโอเคทีนี้มาในมุมของครอบครัวครอบครัวเป็นแบบไหนอย่างไรของความรักในคนในครอบครัวนะครับ โอ้เรียกว่ายังไงแล้วผมบอกตรงอยากให้ดูแลในเรื่องของคนที่คุณวัยวุฒิได้ต่ำกว่าเรื่องลูกเรื่องอะไรแบบนี้ครับตอนนี้คือเข้าใจว่าเหมือนคุณโฟกัสกับเรื่องลูกเรื่องอะไรแบบนี้เยอะมากแล้วคุณเหนื่อยมากสำคัญเลย มันเหมือนทุกอย่างมัน back to basic หมดเลยเหมือนตอนเราเป็นเด็กตอนเราอยู่บ้านแล้วเราเกิดความเครียดอยากจะทำนู่นทำนี่ไม่ต้องซีเรียสครับ พื้นฐานคุณอ่ะได้ทำแน่ๆแต่ยังไม่ใช่แต่มันยังไม่ใช่เวลานี้เพราะเวลานี้มันมีการโฟกัสคนในครอบครัวจริงๆ พ่อแม่ก็จะรู้สึกว่า เราอะเด็กเราก็รู้สึกว่าพ่อแม่กำลัง request เรื่องอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเขาน่ะเป็นเด็กอยู่เพราะทุกคนมันเกิดความเครียดกันหมดเพราะทุกคนมันอยู่บ้านมันอยู่ด้วยกันแต่ถามว่าอบอุ่นไหมโคตรอบอุ่น อย่างเดียวที่คุณจะอยู่รอดคือเรื่องสติครับดังนั้นอยู่รอดได้แน่นอนนะครับผมมีความสุขครับมีความสุขจริงๆนะฮะทีนี้ครับ ที่สำคัญคืออันนี้บอกตามตรงนะแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยอย่าใช้อารมณ์เป็นหลัก ฟังนะคนลัคนาราศีตุลใช้อารมณ์เป็นหลักทุกอย่างจะพังไปหน้ากลองแล้วทุกอย่างจะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นถ้าใช้อารมณ์เป็นหลักนะครับในช่วงเวลานี้นะทีนี้คนโสดครับบอกตรงว่าคนโสดมีเกณฑ์ครับได้เจอเนื้อคู่ได้เจอคนที่แบบ รู้สึกให้ความจริงใจได้ดูแลใจใส่ได้ดูแลรักษาหัวใจกันและกันมีโอกาสในช่วงนี้สูงมีโอกาสในช่วงนี้สูงอาจจะไม่ได้เจอกันหรืออาจจะเจอกันก็ได้หรืออาจจะได้อยู่ด้วยกันเลยก็ได้ก็มีโอกาสแบบนั้นครับแต่พยายามดูแลกันให้ดีๆสโคปกันให้ดีๆคุณจะมีความสุขมากๆครับสำหรับคนโสดนะส่วนคนไม่โสดครับคนไม่โสดนะในพื้นฐานคนไม่โสดเนี่ย บอกตามตรงครับ คนไม่โสดแต่ยังไม่แต่งงานด้วยกันนะ พยายามนะฮะพยายามที่จะพูดคุยนะครับและพยายามมองถึงอนาคตกันได้แล้วปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับว่าเฮ้ยถ้าจบสถานการณ์ที่มันเลวร้ายในช่วงโควิดช่วงนี้ไปนี่เราจะวางแผนชีวิตของเรายังไงอะไรยังไงได้บ้างนะครับผม ผมบอกตามตรงครับมันอยู่กับเราเนี่ยนะฮะสถานการณ์ที่มันเลวร้ายเนี่ยยาวนานนะครับยังไงเกินหกเดือนแน่นอนนะฮะ และสำคัญเลยคือคุณต้องปรับตัวให้ได้แต่ว่าสำคัญเลยการหนุนดวงของคุณสำหรับคนไม่โสดนะ ยิ่งคุณมีแฟนได้แต่งงาน รับรองครับมันหนุนดวงคุณแน่ๆแน่นอนเลยครับในช่วงนี้นะโอเคยังไงก็ตามแต่นะถ้าชอบวิธีการดูดวงแบบนี้นะครับรบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญแชร์ไปเยอะเลยนะและนี่ครับรบกวนเลยฮะดูดวงอยู่บ้านนะฮะช่วยชาติดีกว่านะครับผมใครอยากปรึกษาพื้นฐานและพื้นดวงคุณครับไลน์มาหาผมครับ ไลน์ at sign หรือ number นะครับขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณกิวทูโกขอบคุณไส้กรอกเยอรมันโฟกเฟสขอบคุณนะครับออเทรินะฮะร้านสะดวกซักยี่สิบสี่ชั่วโมงและขอบคุณสเปราฟานะครับผมที่มาสนับสนุนในวันนี้ด้วยนะขอบคุณมากๆครับวันนี้ยังไงก็ตามแต่นะฮะ ผมไม่แม่นครับแต่ผมไม่พลาด